สวัสดีครับอาจารย์สวัสดี วันอาทิตย์ครับว่าจะได้ทำโอทีก็ไม่ได้ทำ ออกมาต่อนกแต่เช้าครับวันนี้7 โมง นกวันนี้แดดออก น่าจะไม่มีลมนะครับน่าจะ นกน่าจะคึก ผมก็เอานกขึ้นไว้แล้วไม่รู้ว่าจะมีตัวเข้ามาหรือเปล่า เห็นนกมันตากแดดอยู่ตรงนี้ก็เลย เอาเจ้าพันเพชรแย่ขึ้นไป ถ้าไม่มีก็จะไปหา ที่อื่น ตรงนี้เป็นซอยวัดไข่แสงนะครับ นกแถวนี้ก็ไม่ค่อย เข้าอะครับมันเหนียว ผมมาฝึกนกเล่นจนนกผมต่อเป็นแล้ว ก็ไม่ค่อยได้มัน ไม่เคยได้เลยแถวเนี้ย ต่อนก รอสัก20 นาทีนะครับเดี๋ยวจะย้ายหมายถ้ามันไม่มีตัวมาก็ต้องย้าย รีบไปที่อื่นเดี๋ยวนก ไม่เล่น สงสัยจะไม่มีตัวมาครับ ขันโยนอย่างนี้ก็ไปหาที่อื่นครับนกไม่เล่นนกไม่ขัน แต่เห็นมันตากแดดสายไฟผมก็เลยแหย่ขึ้นไป แล้วก็บินไปเลยไม่กลับมาเลย ต้องใช้ ไม่ใจ นกป่าไม่ใจ หาที่ต่อยากครับต่อจนไม่รู้จะไปต่อตรงไหนแล้ว โอเคครับย้ายครับ โอ้ยไม่มีนกมาร่วมเลยครับวันนี้เป็นอะไรไม่รู้ นกขันอยู่แต่ในป่านะ ไม่ออกมาเติมกันเลย ไม่รู้ว่าจะได้เตรียมหรือเปล่าครับเหนียวมากๆเลย แย่หลายไม้แล้วครับ รอมันออกมา นกมันเข้าฝูงเข้ารังหรือเปล่าไม่รู้จับคู่นะ มันไม่สนใจนกต่อเลย ไปแล้ว มันเข้าคู่ครับมันไม่สนใจ นกอยู่นู่น ปลายไม้นั่น นี่ครับนกอยู่นี่ สองตัวตัวหนึ่งอยู่นี่ ตัวหนึ่งอยู่นี่ ไม่สนใจครับ นั่นตีตะไลออกมาไหม นกอะไรไล่ออกมา นกกาเหว่า คงไม่มาร่วมนะครับ ผมต้องย้ายมาอีกแล้ว ผมก็ขี้เกียจย้ายเนาะ ถ้ามีนกเข้าแล้วจะถ่ายให้ดูนะครับผมจะ รออีกประมาณ20 นาทีผมก็จะไป ที่อื่นต่อ วันนี้ว่าจะไปถึงวัดหอยเลย ไปคลองขุดใหม่แล้วอ้อมคลองลากค้อน เอามาแล้วครับ อยู่บนหัวครับ กล้องอาจจะสั่นๆหน่อย จะลงหรือเปล่า อยู่บนหัวมันเนี่ย บนหัวมันพอดีจะ ลงมาเล่นหรือเปล่า รอนานแล้ว ถือว่าเหนียวครับนกแถวเนี้ย ตีอะไรไปไหนแล้วไม่รู้ ไม่เอานกต่อจริงๆครับไปแล้ว นกมีประมาณ10ตัวครับ แต่ไม่เข้าร่วมสักตัวครับ ตีตะไลไปตีตะไลมา น่าจะเก่งพะเนียดแล้วมั้ง
อะไรเนาะมาเฝ้าเจ้าพันเพชร ลืมตั้งไมค์ครับโอ้2ตัวเลย เอายังไงต่อเนาะ มา2มาตอนไหนไม่รู้ ย้ายไม้ที่8แล้วครับ ย้ายไปเรื่อยๆ โดดเหยียบหรือเปล่าเนี่ย เจ้าพันเพชรนอนรอเลย รถมา ที่ทาง ไม่เล่นแล้วครับเจ้าพันเพชรนอนแล้วครับ ลอยครับบ่รู้ว่านกหยังครับติด โอ้ย มันอยู่แตะเบอหึง ลูกนก บ่รู้ว่าเป็นนกเขาไฟหรือเปล่าบ่รู้ ต้องเอามาเบิ่งแล้วครับ มันนอนเฝ้าตะดนอยู่ได้หั่น มันมาเท่าใดของมัน ลงมาเบิ่งครับลงมาเบิ่ง มาแล้วครับ แต่บ่รู้ว่าเป็นนกหยัง ลูกนกหรือเปล่าหรือว่าเป็นนกเขาไฟ โอเคครับเอามาเบิ่ง นี่ โอ้ยนางขอตำรวจนกเขาไฟครับ ลูกมันพร้อม ที่ได้ทำการปล่อย คืนสู่ธรรมชาติ พันคักพันแหน่ได้เนาะ ให้ลูกไป ให้ซื้อ ให้ดินอย่าดอง เจ็บมันหาว ไป นี่ครับ กล่องประสัดนะครับกล่องแตกแล้วปล่อยไป ไป โกโก้โกโก้โก้อยู่คนเดียวตัวอยากได้ โอเคครับขึ้น ไหมครับ เที่ยงบ่ายแล้วครับ เอาพันเพชรกินเนี่ย กินข้าวเปลือก กินขี้หินก่อนครับข้างทางนี่แหละ ให้มันมีแห้งก่อนยังเอาขึ้นไหมเนาะ กินลูกกิน ไปเห็นนกอยู่ไสล่ะสู ถึงเสาไฟ ไปเบิดแล้วเอาละครับคอนเย็นครับ สิเข้าให้บ่น้อนี่ เรียบร้อย เซตหนึ่ง เอาจนได้ครับกลับบ้านได้ทีนี้ ครับเจ้าพันเพชรเอ็ดให้แล้วครับโอ้เพื่อนละได้แต่ละเตรียมไปเบิดมือเบิดเว้นครับ ซอยวัดบัวสุวรรณ วัดบัวสุวรรณประดิษฐ์ หนึ่งแต้ม ควันเย็น 5 โมงเย็น มีเวลาอีกนิดนึง